Hello มาดูกันสิคะว่า flash card ที่ย่าทำกล่องนี้มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้ฟังค่ะว่ามันมีอะไรและใช้งานยังไง มาดูกัน flash card นี้นะคะ ข้างในก็จะเป็น flash card คำศัพท์มีทั้งหมด 9 บทกว่า 209 คำศัพท์ค่ะ ถ้าเป็นการ์ตูนนะคะ สีสันสดใส ด้านหลังการ์ดนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์คำอ่านคำแปล คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะออกเสียงผิด ออกเสียงตามการ์ดด้านหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะคะ Snake tortoise zebra bear butterfly tiger และอีกแบบหนึ่งนะคะที่สามารถใช้ได้ก็คือนำมาเป็น create เป็นเกมค่ะ ไว้เล่นไว้ทายกันกับลูกนะคะ สมมุติอาหารและเครื่องดื่มกระจายการ์ดนะคะ เรานะคะก็อาจจะบอกลูกนะคะว่าช่วยหยิบการ์ดคำศัพท์นั้นๆ มาให้แม่หน่อย Pick me a butter ลูกก็จะหาค่ะว่า butter คือไหนคำศัพท์อะไรทำไมเด็กๆต้องเล่น flash card ตั้งแต่เล็กๆ 1 นะคะ ก็คือเพิ่มคลังคำศัพท์ให้ลูกค่ะ และ 2 นะคะ flash card นะคะมีรูปภาพและสีสันสดใส จะทำให้เขาชอบแล้วก็ดึงดูดความสนใจของเด็กได้ดี ทั้งหมดในกล่องนี้นะคะ แบ่งทั้งหมด 9 บท มีทั้งหมด 209 คำศัพท์ค่ะ ทั้งหมด flash card นี้นะคะ จะแถมค่ะในเซตการปั้นลูกน้อย 2 ภาษาด้วยมือคุณ จะมีทั้งคอร์สเรียนออนไลน์ e-book audio book ก็ flash card ถ้าใครชอบความรู้ภาษาอังกฤษดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจ Kru Yaya ด้วยนะคะ